วิธีหา หรม.แบบยูคลิกนะคะ กรณีที่เป็น 2 ตัวนะ 96 กับ 124 ตั้งแบบนี้ได้เลยนะคะ ตั้งจากน้อยไปมากก็ได้นะคะ จากนั้นก็ขีดเส้น คอมไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะไปโฟกัสตัวที่น้อยนะคะ ก็คือ 96 คือน้อยสุดในนี้แล้วนะคะ ก็ดูว่า 96 อะไรได้ 124 นะคะ 96 1 ได้ 96 ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะคะ ก็ลบกัน แบบ 28 โอเค ตอนนี้นะคะ เลขที่เราเหลือก็คือจะเหลือ 96 กับ 28 ทีนี้เลขที่น้อยของเราก็คือระหว่าง 96 กับ 28 ก็คือ 28 จากนั้นเราก็ดูว่า 28 อะไรใกล้เคียง 96 นะคะ ลองทดดู ลองดู 4 8 4 3 2 2 ทด 3 4 2 เป็น 8 9 10 11 อันนี้เกินนะคะ ลอง 28 คูณ 3 นะคะ 8 3 24 ใส่ 4 ทด 2 3 2 เป็น 6 7 8 84 ใกล้เคียงนะคะ เพราะฉะนั้น 28 คูณ 3 ได้ 84 ค่ะ ลบกันเหลือ 12 โอเค ตอนนี้นะคะที่เราเหลือคือ 12 กับ 28 ก็ดูว่าตัวเลขไหนน้อย อ่ะ 12 น้อยสุดนะคะ 12 อะไรได้ 28 12 ใกล้เคียง 12 2 เป็น 24 ลบกันเหลือ 4 โอเค ตอนนี้เลขที่น้อยของเราก็คือ 12 กับ 4 เลขที่น้อยก็คือ 4 โอเค เราเหลือ 12 กับ 4 เลขที่น้อยคือ 4 นะคะ 4 อะไรได้ 12 4 3 12 ตรงนี้ลบกันเหลือ 0 เป็นอันว่าจบเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็เลยเป็น 4 หรม.ของ 96 และ 124 คือ 4 นะคะ ข้อต่อไปนะคะ ถ้าฟังไม่ทันลองกดกลับดูอีกรอบนึงนะ 142 120 144 แล้วก็ 192 นะคะ Cher Pailiew นิดนึง จะได้ไม่เปลืองเวลาคลิปนะคะ เราไม่ต้องไปซีเรียสกับการวางตำแหน่งในด้านข้างอันนี้นะคะ วางไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ โอเค โฟกัสเลขที่น้อยค่ะ เลขที่น้อยตอนนี้คือ 120 แล้วให้โฟกัสเลขถัดไปเนาะ เลขที่น้อยถัดไปก็คือ 144 ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้น 120 อะไรนะคะ มีค่าใกล้เคียง 144 ก็ 120 1 ได้ 120 ใกล้เคียงที่สุดแล้ว ใส่ทั้ง2ตัวเลยนะคะ ก็ลบเลยค่ะ ลบกันเหลือ 4 เหลือ 2 ตรงนี้ลบกันเหลือ 2 เหลือ 7 ลบหมดเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เลขที่เราต้องโฟกัสก็มี 120 24 แล้วก็ 72 ก็มาดูว่าเลขไหนน้อยสุด เลขที่น้อยสุดคือ 24 24 อะไรได้ 72 เพราะว่าเราต้องดูเลขน้อยถัดไป นะคะ 24 อะไรได้ 72 24 ลองคูณ 3 นะคะ ทด 4 32 ทด 1 32 เป็น 6 7 24 คูณ 3 ได้ 72 ลบกันเหลือ โทษค่ะ ได้ 72 นะคะ ต้องใส่ 72 ทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ เพราะเราเอา 24 เป็นแกนหลักเนาะ ที่เหลือใส่ 72 ให้หมด อันนี้ลบกันเหลือ 0 นะคะ จบแล้ว ส่วนอันนี้ลบกันเหลือ 8 10 ลบ 7 เหลือ 3 4 48 โอเค ตอนนี้เหลือ 24 กับ 48 นะคะ เลขที่น้อยก็ยังคงเป็น 24 อยู่ 24 2 ได้ 48 ลบกันเหลือ 0 ตอนนี้คำตอบก็มีอันเดียวเลยค่ะ ก็คือ 24 ได้คำตอบแล้ว หรม.ของ 120 144 แล้วก็ 192 เนี่ย คือ 24 ถ้าไม่แน่ใจว่าตัวเองทำถูกไหมนะคะ ให้ลองหาโจทย์อื่นนะ ของหรม.ทั่วไป แล้วก็ลองทำดูแล้วก็ส่งมาให้ตรวจได้นะคะ สวัสดีค่ะ